สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับชวนชมรถสวยมือเดียวป้ายแดงครับคันนี้ดีงามห้ามพลาดนะครับใครกำลังเล็งหารถใช้งานนะครับคันนี้สวยสมบูรณ์ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับไมล์แท้นะครับ 54,000 กิโลเมตรนะครับเช็คชมดูรถนะครับคันนี้รับประกันเกียร์และเครื่องยนต์ให้2ปีครับโอ้โหบอกเลยว่าไม่เคยเจอมาก่อนครับถ้าใครกำลังหารถใช้งานนะครับสุดจัดแล้วครับเช็คชมดูรถตรวจสอบสภาพนะครับไฟแนนซ์ได้นะครับแน่นอนครับเป็นรถใหม่ปี 2013 นะครับ ตัวนี้ Toyota Soluna Vios นะครับ 1.5 ตัว E Auto นะครับปี 2013 นะครับรถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับไมล์แท้นะครับ 54,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับและรับประกันเกียร์และเครื่องยนต์ให้ 2 ปีนะครับหายากแล้วครับมาทั้ง 2 ปีเลยครับ 329,000 บาทนะครับราคาสดนะครับใครจะผ่อนก็ 5,000 บาทโดยประมาณนะครับ6 ปีนะครับเช็คชมดูรถตรวจสอบสภาพท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับถ้าใครกำลังเล็งหารถสภาพดีๆเน้นใช้งานยาวๆอึดทนถึกใช้งานง่ายใช้สบายใช้ยันลูกบวชคันนี้ใช้ไปเลยครับเช็คชมดูจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับรถเป็นสีน้ำตาลนะครับรถสวยสมบูรณ์ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับถ้าท่านชอบและสนใจเช็คชมดูได้ครับคันนี้ไมล์แท้นะครับ 54,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับรถสวยนะครับยังไม่ได้เก็บทำความสะอาดนะครับลองชมลองเช็คดูได้ครับสภาพภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะครับใหม่มากครับคันนี้นี่นะครับ 1.5 ออโต้แอร์แบ็ก ABS นะครับเช็คชมตรวจสอบดูรถทดลองขับพาไปเช็คที่ศูนย์ได้เลยครับใครจะสดใครจะผ่อนเครดิตดีนะครับออกเงินออกรถแค่ 5,000 บาทนะครับก็เอารถคันนี้ไปใช้เลยครับรถสวยนะครับเช็คชมดูได้ครับต้องบอกเลยว่าตั้งแต่คัดรถมามีคันนี้แหละครับที่กล้าการันตีทีเดียว2ปีนะครับเกียร์และเครื่องยนต์2ปีนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นมิติใหม่แห่งรถมือสองนะครับก็ลองชมลองเช็คนะครับเหมาะสำหรับคนที่เน้นหารถใช้งานง่ายๆอึดทนและตัวนี้ดูแลสบายอะไหล่ถูกมากครับและเป็นรถใหม่มากด้วยครับรถสายจอดนะครับเอาไปใช้งานกันเลยนะครับเช็คชมตรวจสอบนะครับอยู่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับสีน้ำตาลนะครับรถเดิมสวยไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับไปดูตัวจริงใครไปดูก็โดนครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจนะครับสำหรับ 1.5 ตัว E Option Function มีอะไรบ้างสมาชิกลองเข้าไปหาในข้อมูลในส่วนของ Google ก็ได้ครับรับรองว่ามีครบครับสำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้านำเสนอในเบื้องต้นนะครับถ้าท่านชอบสนใจห้ามพลาดนะครับขอย้ำ3ทีครับห้ามพลาดห้ามพลาดห้ามพลาดครับรถสวยแบบนี้มีมาไม่บ่อยแน่นอนนะครับและการันตีให้ขนาดนี้เรียกว่าซื้อไปอย่างสบายใจ ไปครับลูกชายแซวนิดหน่อยครับเขามาทำงานเป็นเพื่อนครับขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสวยถูกใจไม่มากก็น้อยนะครับเป็นอันว่าใครชอบนะครับรีบตัดสินใจหน่อยนะครับมีมาไม่บ่อยคันนี้รับประกัน2ปีมือเดียวป้ายแดง 1.5 ออโต้นะครับเช็คชมดูรถตรวจสอบได้เลยครับว่าจะสวยถูกใจจริงอย่างที่เห็นในรูปหรือเปล่าครับชอบรีบเลยนะครับ